กองทัพบกมีความตั้งใจที่จะขจัดปัญหาและความห่วงใยในการศึกษาของบุตรธิดาข้าราชการกองทัพบก เพื่อให้ข้าราชการมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนหนึ่งของคำปราศัยของจอมพลประภาสจารุเสถียรผู้บัญชาการฐานบกเมื่อปีพุทธศักราช 2492 แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยและเจตนารมณ์ที่จะจัดตั้งสถานศึกษาแก่บุตรธิดาของข้าราชการในกองทัพบกและประชาชนทั่วไป จอมพลผินชุนหวัน รองผู้บัญชาการฐานบกในสมัยนั้น จึงได้เชิญชวนข้าราชการกองทัพบก สร้างกองทุนก่อสร้างโรงเรียนบุตรข้าราชการกองทัพบกขึ้น เรียกชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนบุตรข้าราชการกองทัพบก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2517 ได้โอนโรงเรียนให้อยู่ในความดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ กรมสามัญศึกษา และได้เสนอให้ใช้ราชทินานามของจอมพลมหาอมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเป็นชื่อของโรงเรียน แม้แรกเริ่มเดิมทีโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ตั้งขึ้นเพื่อจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ให้แก่นักเรียนที่เป็นบุตรข้าราชการทหารและนักเรียนทั่วไป แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ซึ่งมีแนวคิดที่มุ่งมั่นจะสร้างโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ให้เป็นสถานศึกษาที่ครบครัน ทั้งด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี และกีฬาเทียบเท่าโรงเรียนชั้นนำ
นั้นนะก็มีปัญหาเรื่องเด็ก ที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อย เขาเรียกโรงเรียน บางคนจะเรียกโรงเรียนอันธพาล ผมมาผมก็พยายามปรับปรุง หลังจากนั้นแล้ว ก็ดีขึ้น เป็นโรงเรียนเดียวที่มีนักเรียนมากที่สุดในประเทศไทย8 ปีซ้อน แล้วก็ต่อมาก็มาสร้าง อนุสาวรีย์ จอมพลมหาอมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรมนตรี แล้วก็ได้พระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมาเปิดอนุสาวรีย์นี้ให้ นี่ทำให้เกิดความรักความผูกพัน ในโรงเรียน ก็พยายามให้ทุกคนเนี่ย มีจิตสำนึก ว่า อยากให้ทุกคนเป็นเจ้าของโรงเรียนนะ ให้รักโรงเรียนด้วยการกระทำ
ในสมัยที่ยังเป็นรับราชการเป็นครูและเป็นผู้ช่วยอยู่เนี่ย ก็ได้ เห็นการพัฒนาโรงเรียนมาเป็นระยะระยะ และพอกลับมาเป็นผู้บริหาร ในโรงเรียนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ได้ต่อยอดจากท่านผู้บริหารท่านเดิมๆ ที่ได้สร้างไว้ คือเรามุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนา คุณธรรม พฤติกรรมนักเรียนเป็นหลักก่อน ต่อจากนั้นก็จะตามไปด้วยเรื่องของคุณภาพทางด้านวิชาการ และการพัฒนาโรงเรียน ของเรา ให้ก้าวหน้าแล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมสำหรับที่จะเป็นสถานศึกษา ที่ผู้ปกครอง เชื่อมั่นเชื่อถือและจะเอาลูกบุตรหลานเนี่ยมาเข้าเรียนต่อที่นี่เราจึงตั้งเป้ากันว่า ครูอาจารย์นักเรียนทุกคนจะร่วมมือร่วมใจกัน ที่จะส่งโรงเรียนเข้าประกวดโรงเรียนรางวัลพระราชทานในปีพุทธศักราช 2542 โดยมีการเตรียมการโรงเรียนเนี่ยมา เป็นเวลา 2 ปีคือตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 41 42 โดยการเริ่มในการพัฒนาโรงเรียนมาเป็นลำดับระดับระดับจนกระทั่งปีพ.ศ. 2542 เราก็ได้ส่งโรงเรียนของเราเนี่ยเข้าประกวดโรงเรียนรางวัลพระราชทาน ขนาดใหญ่พิเศษ โดยประกวดในระดับประเทศ
จากแรงอุตสาหะของผู้บริหาร ครูและนักเรียน ทำให้โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2542 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบรางวัล ซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุดของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี นอกจากนั้น ชาวสุรศักดิ์มนตรียังสร้างเกียรติประวัติเอาไว้อย่างมากมาย โดยในปีพุทธศักราช 2548 วงโยธวาทิตโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้รับเหรียญทอง เหรียญทองยอดเยี่ยม และถ้วยรางวัลเดย์ไพรซ์ จากการประกวดดนตรีโลกครั้งที่ 15 และถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุด คือการได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดดนตรีโลกครั้งที่ 17 จากประเทศเนเธอร์แลนด์ในปีพุทธศักราช 2556 อีกทั้งยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้บันทึกผลงานไว้ในหอสมุดดนตรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายในหอสมุดแห่งชาติ นอกจากนั้นเรายังได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุคคลต้นแบบให้กับประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ดร.ปริญญาหอมอเนก ประธานและผู้ก่อตั้ง ACIS Professional Center นักกีฬาทีมชาติไทยแขนงต่างๆ อาทิ ออนอุมาสิทธิรักษ์ นุสราต้อมคำ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วิสรุตอิ่มอุระ เจษฎากรขาวงาม นักฟุตบอลทีมชาติไทย นอกจากนี้ยังมีนักแสดงและสื่อมวลชน อาทิ นิรมนเมธีสุวกุล ชาญชัยกายสิทธิ์ และโสภิตหวังวิวัฒนา ปัจจุบัน โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้เป็นหนึ่งในโรงเรียนชั้นนำของประเทศ เราได้เป็นผู้นำร่องการเรียนการสอนในรูปแบบ GEP Gifted Education Programs ในชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยใช้หลักสูตรของสสวท และสอวน รวมทั้ง IEP Intensive English Programs ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คณะผู้บริหารนำโดยผู้อำนวยการสุทธิพงษ์โมราวันได้เล็งเห็นว่า เรายังสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาและศักยภาพของผู้เรียนได้ โดยการบริหารจัดการการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ จึงได้กำหนดนโยบายให้เป็นปีแห่งการรณรงค์ส่งเสริม คุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ Excellent School for All
ผมเองได้กำหนดนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยใช้ชื่อนโยบายที่ว่า เป็นปีแห่งการรณรงค์ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมนักเรียน และพัฒนาศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้มอตโต้เป็นภาษาอังกฤษว่า Excellent School for All ด้วยเหตุผลที่ว่าโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนั้นมีความโดดเด่นในหลาย ๆ ด้าน จึงได้กำหนดให้มีลักษณะของการพัฒนาคุณภาพออกเป็น 4 ด้าน ด้านที่ 1 ก็คือเรื่องของ Academic Excellence และโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการต่าง ๆ ของโรงเรียน โดยเฉพาะโครงการห้องเรียนพิเศษ ซึ่งเป็นต้นแบบของสสวท ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และโครงการห้องเรียนพิเศษ IEP Intensive English Program ซึ่งเป็นโครงการที่เราสนับสนุนให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถในเชิงคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้ว ยังส่งเสริมในเรื่องของภาษาอังกฤษ อันจะเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารทั่วโลกในปัจจุบันนะครับ โรงเรียนยังได้มุ่งเน้นพัฒนาในเรื่องของ Staff Excellence ก็คือพัฒนาบุคลากรครูให้มีความก้าวหน้านะครับ มีคุณภาพอย่างแท้จริง เป็นครูมืออาชีพ เนื่องจากว่าสภาพโรงเรียนในปัจจุบัน เรามีคุณครูอยู่ 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกัน คือกลุ่มคุณครูมืออาชีพเป็นครูอาวุโส ที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ เป็นครูที่มีวิทยาฐานะในระดับชำนาญการพิเศษขึ้นไป กับครูรุ่นกลุ่มกลางที่ถือได้ว่าผ่านกระบวนการพัฒนามาอย่างพอสมควรแล้ว และครูกลุ่มคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ที่เพิ่งจบการศึกษาบรรจุข้าราชการมาเป็นครู เพราะทั้ง3กลุ่มนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องหลอมรวมความเป็นหนึ่งให้กับสุรศักดิ์มนตรี เพื่อพัฒนาสู่ครูมืออาชีพอย่างแท้จริงนะครับ ในกลุ่มที่ 3 ที่โรงเรียนได้มุ่งเน้นพัฒนาก็คือ Student Excellence ก็คือเป้าหมายของการส่งเสริมพัฒนานักเรียนในปัจจุบันในปีการศึกษา 2558 นี้ ผมมุ่งหวังว่าจะพัฒนาให้ลูกๆสุรศักดิ์มนตรีทุกคนมีความโดดเด่นทั้งในด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี กีฬา นันทนาการ และเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรม อันจะเป็นเครื่องชี้นำทางไปสู่ความสำเร็จของลูกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีทุกคน ท้ายที่สุดใน School Excellence ที่เราได้กำหนดเป็นโมเดลนั้นก็คือเรื่องของ Environment Excellence ภูมิทัศน์ของโรงเรียนเต็มไปด้วยต้นไม้ แมกไม้พันนานาที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของนักเรียน มีสวนหย่อมอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้โรงเรียนก็มุ่งพัฒนาที่จะทำให้แหล่งเรียนรู้ต่างๆของโรงเรียนได้รับการเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นโรงเรียนที่มีสิ่งแวดล้อม บรรยากาศ สะอาดร่มรื่น สวยงาม เอื้ออำนวยต่อบรรยากาศการจัดการเรียนรู้ของคุณครูและนักเรียน เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงครับ
จากก้าวเล็กๆของการเป็นโรงเรียนสวัสดิการเพื่อบุตรธิดาของข้าราชการทหาร สู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี โรงเรียนดีเด่นรางวัลพระราชทาน และในตอนนี้เราชาวสุรศักดิ์มนตรี พร้อมแล้วที่จะเริ่มก้าวใหม่กับการเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในทุกด้าน เพื่อสร้างนักเรียนที่มีอัจฉริยภาพในด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี และกีฬา ส่งเสริมความสามารถพิเศษ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจแบบพอเพียงมาใช้ เพื่อสร้างผลิตผลที่มีศักยภาพให้กับสังคมไทยต่อไปในอนาคต โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี